สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอดี้พลัส
กลับมาในช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามความสำเร็จของพี่น้องเกษตรกรที่ปลูกผักค่ะที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเขามีการบริหารจัดการในการส่งผลผลิตไปสู่ตลาดค่ะมีการวางแผนระยะการปลูกให้กับเกษตรกรในแต่ละรายนะคะเพื่อให้ผักนั้นมีจำหน่ายหมุนเวียนได้ตลอดแล้วก็ไม่เกิดปัญหาล้นตลาดด้วยส่วนเขาทำอย่างไรบ้างนั้นติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
สหกรณ์มีจุดหมายเพื่อช่วยยกฐานะความเป็นอยู่ของสมาชิกให้ดีขึ้น โดยเฉพาะเกษตรกร โดยสิ่งที่จะทำให้เกษตรกรอยู่ดีกินดี เริ่มมาจากเกษตรกรต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รู้จักพัฒนาด้านการผลิต และพัฒนาผลผลิตให้มีคุณภาพ เพื่อขายให้ได้ราคาดี ทางสหกรณ์ผลิตผักน้ำดุกใต้จำกัด อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ ส่วนใหญ่เกษตรกรในพื้นที่มีอาชีพปลูกผักเป็นหลักมาตั้งแต่ดั้งเดิม จึงอยากหาโอกาสทางการตลาด ให้เกษตรกรได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่าและมั่นคง
ก็มาจดทะเบียนเป็นสหกรณ์ครับ เมื่อวันที่ 1 ธันวาคม 2558 ก็ดำเนินการในรูปแบบสหกรณ์โดยที่มีสมาชิกเข้ามาสมาชิกเริ่มแรกมาสมัครเข้าเป็นสมาชิกลงทุนเรียนหุ้นนะครับ ก็ที่ 101 คน แล้วก็เราก็ดำเนินการเป็นรูปแบบของสหกรณ์มา เพื่อทำผลิตผักส่งให้ทางห้างท็อปซูเปอร์มาร์เก็ต
การบริหารจัดการในการส่งผลผลิตไปสู่ตลาด สหกรณ์ผลิตผักน้ำดุกใต้จำกัด ไม่ได้บังคับเกษตรกรว่าจะต้องปลูกพืชชนิดใด แต่จะให้ความรู้เรื่องการปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพดินในบริเวณนั้นๆ และปลูกพืชชนิดอื่นสลับหมุนเวียนกันไป ได้แก่ กะหล่ำดอก บล็อกโคลี ผักกาดขาวปลี กะหล่ำปลี คะน้าฮ่องกง มะเขือเปราะ ถั่วหวาน ฉ่อยซำ ผักฉ่อย กรีบาซิก้า ผักสลัด และคอส
มาตรฐานที่ทางสหกรณ์เราได้ก็คือมาตรฐาน GMP ของโรงคัดบรรจุ แล้วก็มาตรฐานอย.เพื่อเป็นการันตีว่าสหกรณ์มีโรงคัดบรรจุที่ได้มาตรฐานความปลอดภัยสูงนะครับที่จัดส่งให้ต่อผู้บริโภค
เรื่องความมั่นคงผมว่ามีมากกว่า เพราะว่าเวลาตัดผักเราจะรู้เลยว่าเราจะส่งเวลาเขาออเดอร์ออกมาแล้ว เราจะส่งได้เท่าไหร่มันอยู่ที่สมาชิก ถ้ามีน้อยเราก็ส่งได้มาก ถ้าเรามีมากเราก็มาแบ่งมันจะส่ง แต่เรื่องของราคาเขาจะประกันราคาให้เรา แต่ที่ตลาดข้างนอกมันจะไม่มีประกันราคา ดีขึ้นคือเราไม่ต้องไปเร่งทำมาก ถ้าเราจะส่งที่นี่เราไม่ต้องไปกลัวว่าเราต้องทำให้ทันตลาด แต่ที่นี่ราคามันเราไม่ต้องไปเร่ง เราทำไปตามสบายเรื่อยๆ
เกษตรกรสมาชิกต้องการความมั่นคงและประกอบอาชีพเกษตรที่ยั่งยืน ขอเพียงมีตลาดมารองรับผลผลิต พร้อมรับทำตามออเดอร์ที่ตลาดต้องการ ลูกหลานจะได้ไม่ต้องย้ายถิ่นฐานหากบ้านเกิดไปทำงานกันที่อื่น ส่วนในช่วงหน้านะคะจะพาคุณผู้ชมไปติดตามมาตรการในการช่วยเหลือเยียวยานะคะเกษตรกรที่อยู่ในเขตปฏิรูปที่ดินนะคะในช่วงของสถานการณ์โควิด -19 จะมีการดำเนินการอย่างไรบ้างนั้นช่วงหน้าติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ